ประเทศที่ปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ หรือระบอบราชาธิปไตย เมื่อเขามาทดสอบความเป็นประชาธิปไตยโดยดัชนีของระบอบประชาธิปไตยแล้วเนี่ยเขาพบว่าประเทศที่ปกครองด้วยระบอบราชาธิปไตยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยสูงสุดที่สุดในโลกเลย ก็คือประเทศนอร์เวย์ นอร์เวย์นี่มีมีกษัตริย์ปกครองนะ แต่ชนะเลิศในระบอบประชาธิปไตย คือมีการใช้ระบอบประชาธิปไตยที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ชนะอเมริกา ท่านคงจะเข้าใจว่าอเมริกานี่เป็นเขาเรียกว่าเจ้าพ่อประชาธิปไตยจริงไหมประชาธิปไตยมาจากเนี่ยต้องดูแบบอเมริกาเป็นต้นแบบเนี่ยนะคะ อเมริกาอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ทั้งที่ทุกคนเข้าใจว่าอเมริกาเนี่ยเป็นโอ้เจ้าพ่อเลยเป็นต้นแบบนะของประชาธิปไตยแต่มีความเป็นประชาธิปไตยน้อยกว่าประเทศที่ปกครองโดยกษัตริย์อีกค่ะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็นนะว่าประเทศเราจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบแบบล้วนๆไม่จำเป็น ประชาธิปไตยของเราอาจจะอยู่คู่กษัตริย์ก็ได้ใช่ไหมคะเหมือนนอร์เวย์ประชาธิปไตยอยู่คู่กับกษัตริย์ กษัตริย์อยู่กับประชาชน